Google สั่งพักงานวิศวกรหลังจากที่เขาเชื่อว่า Ai Chatbot มีสติปัญญาราวกับมนุษย์ Digital Life Update กับตา Spring News จะพาคุณมาดูเรื่องราวของวิศวกรคนหนึ่ง ซึ่งเขาเชื่อว่า Ai Chatbot ที่เขาทำงานอยู่ด้วย มีชีวิตจิตใจและสามารถโต้ตอบได้ราวกับมนุษย์ เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นจากวิศวกรคนหนึ่งของ Google ครับ เขาทำงานแล้วก็วิจัยกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า LaMDA นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยย่อมาจาก Language Model for Dialogue มันคือปัญญาประดิษฐ์ที่จะทำหน้าที่ในการคาดเดา รวมถึงพูดคุยเรื่องราวต่างๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดกับมนุษย์ ตลอด หก เดือนที่เขาทำงานกับเจ้า เอ ไอ ตัวนี้เนี่ย เขาได้พูดคุยกับมัน เริ่มพูดคุยถึงความคิด แล้วคิดว่าร่างกายของเจ้า เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยเป็นอย่างไร เขาก็ถามเจ้า เอ ไอ ตัวนี้ไปเลย เอ ไอ ตัวนี้ก็ตอบว่ามันเนี่ยมีรูปร่างคล้ายๆกับบอลลูกกลมๆนะครับ สีฟ้าด้วย แล้วก็ลอยอยู่กลางอากาศ เหมือนกับออกมาจากภาพยนตร์ยังไงอย่างนั้น ส่วนหนึ่งของคำถามที่วิศวกรคนนี้นะครับ ถามกับเจ้า เอ ไอ ตัวนี้เนี่ย นั่นก็คือมันมีความกลัวบ้างไหม ในเมื่อมันเป็น เอ ไอ มันเป็นเทคโนโลยี สิ่งหนึ่งที่มันตอบวิศวกรคนนี้ก็คือมันกลัวการถูกปิดระบบ มันคิดว่าหลังจากที่ถูกปิดระบบปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นอนาคตอันดำมืดของมัน วิศวกรคนนี้ก็เชื่อว่า เอ ไอ เนี่ย มันสามารถที่จะโต้ตอบราวกับเป็นมนุษย์ได้จริงๆ เขาก็ทำเรื่องนี้ครับ รายงานไปยังผู้บริหาร รายงานไปยังหัวหน้า ปรากฏว่าหัวหน้าอย่าง Google เจ้าหน้าที่ต่างๆของ Google เนี่ยบอกว่า เอ้ย เรื่องที่คุณส่งมาเนี่ยมันดูไม่ค่อยมีมูลสักเท่าไหร่นะ เอ ไอ ที่เราพัฒนาขึ้นมามันแค่ทำหน้าที่ในการพูดคุยไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด วิศวกรคนนี้ครับ ด้วยความที่เขาทำงานกับเจ้า เอ ไอ ตัวนี้มาเป็นเวลา หก เดือน เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาเจอสิ่งที่เขาพูดคุยเนี่ยเป็นเรื่องจริง เขาก็เลยทำการโพสต์แชทต่างๆ รวมถึงรายงานต่างๆที่ส่งไปยัง Google ลงบนโลกออนไลน์ แน่นอนครับว่าการที่เขาคิดว่า เอ ไอ ตัวเนี้ยมันมีชีวิตจิตใจมันไม่ได้ผิดกฎบริษัท แต่สิ่งที่ผิดกฎบริษัทก็คือเขานำเอาความลับรายงานต่างๆที่เป็นเรื่องภายในแชทที่เขาคุยกับเจ้าตัว เอ ไอ ตัวนี้ที่อยู่ในรายงานเนี่ยมาเผยแพร่บนโลกออนไลน์ แน่นอนครับพอเรื่องนี้ออกไป Google บริษัทหนึ่งที่แคร์เรื่องภาพลักษณ์แคร์เรื่องต่างๆที่จะถูกสื่อสารไปยังสาธารณชน ก็สั่งพักงานวิศวกรคนนี้โทษฐาน ปล่อยความลับของบริษัทออกมาสู่สาธารณะครับ แม้ว่าเรื่อง เอ ไอ ที่มีชีวิตจิตใจอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ แต่ว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นหุ่นยนต์กลับมาตามหาซาร่าคอนเนอร์ เราอาจจะมีแฟนเป็น เอ ไอ เราอาจจะมีแฟนเป็นฮาซึเนะมิคุก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ อย่าลืมครับเรื่องของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เทรนด์แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรา ทุกๆคนสามารถติดตามทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบวันรวมถึงอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ๆได้ผ่านทางเว็บไซต์ springnews dot co dot th รวมถึงทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเราครับ